สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ น้ำตาลพา ทุกท่านมาดู Unseen at สังขะ นะ ตอนนี้ ทานตะวันบานสะพรั่ง แต่ยังไม่เปิดชมนะคะ ยังไม่เปิดชมเพราะว่าจะรอเปิดในวันที่ สิบสี่นะ สิบสี่นี่แหละ เป็นทางการเลย แล้วก็จะมีการจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ น้ำตาลพามาชมก่อน อ่ะ ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้น่า น่าชมมากๆเลยนะคะ มีสะพานด้วย นี่เป็นศาลตารวยยายหมีนะคะ ศาล ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งบัว สีม่วงเนาะ บัวสีม่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นกันไหม เห็นกันหรือเปล่า เนี่ย เนี่ย ก็ตรงนี้จะเป็น อ่า บริเวณที่ให้อาหารปลาเนาะ อิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจ ให้อาหารปลาตรงนี้ ก็ น่าเที่ยวชมนะคะ สวยกว่าเดิมเยอะ เนี่ย ตรงนี้ให้อาหารปลา เนี่ย ทำไมตายหมดอ่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณให้อาหารปลานะคะ อ่ะ ตรงนี้ที่อะไรเนี่ยพัน จองโตตีดเมนบอ จองโตตีด เดี๋ยวน้ำตาลให้ดูชัดๆว่าคำว่าจองโตตีดนี่คืออะไร เนี่ย เป็นภาษาพื้นถิ่นภาษาเขมรนะ จะเขียนแบบนี้ จองโตตีด จองก็คืออยาก โตก็คือไป ไปหรือมานี่แหละ โตนะ โตก็คือไป จอง จอง จองอยากโต โตไปตีดก็อยากไปอีกนะคะ ประมาณนี้นะ นี่จองโตตีด ก็เป็นมุมเซลฟี่สวยๆ รักแล้วรักเลยจริงบอก นี่มันจองซื้อเต้ รอวันที่สิบสี่แล้วกันแล้วค่อยมาบอกนะคำนี้ บอกแล้วห้ามเอาคืนนะ <laughs> ชอบไหม ชอบไหม นั่นอะไรน่ะ ที่เซลฟี่ไม่เซลฟี่บอก ไปนั่งให้ดูหน่อยสิ เออ กลัวตกน้ำเหรอ อ่ะนั่งให้ดูหน่อย นั่งให้ดูหน่อย เร็ว นั่งให้ดูหน่อยค่ะ สถานที่เซลฟี่เยอะมากเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะมาเนี่ยมาได้เลยตอนนี้ โห บรรยากาศดีมากเลย สบายไหม
สบาย
สบาย ชอบไหม
ชอบสิคะ
ชอบสิคะ นั่งคนเดียวนี่มีความสุขดี หรือว่าอยากมีคนมานั่งเบียด ถ้าอยากมีคนมานั่งเบียดต้องรอสิบสี่นะ หาไว้ยัง
หายหน่อย
<laughs> สรุปไอ้ มานี่สิจะนั่งดูมั่งสบายจริงบอกมา เดินมา ว่ามันจะสบายจริงไหมเหมือนเพื่อนบอกหรือเปล่า เรานั่งเนี่ยมันจะเป็นยังไง เออ
บรรยากาศดีมากเลย
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ ตายแล้ว อาใครอยากมามาได้เลยนะคะสถานที่เซลฟี่เยอะมากเลย พอแล้ว โอเค เห็นได้เลยว่ายังไม่มีใครมานะน่าจะเย็นๆสักประมาณห้าโมงห้าโมงน่าจะมีคนมาเยอะกว่านี้ อ่ะไม่มีคนเราก็ดูบรรยากาศเราดูต้นไม้ใบหญ้าหรือดูดอกไม้ที่กำลังสวยที่กำลังเบ่งเบ่งบานเนาะที่ น่าเที่ยวมากเลยน่าเที่ยวมากเลย โชคดีมากเลยนะคะวันนี้ได้เพื่อนมาเป็นนางแบบให้ สนุกดี Unseen at สังขะอยู่ไหนทราบไหมคะอยู่ตำบลสังขะ
คิดโทษไหน
ตรงข้ามกับบ้านแบกจานเนาะอบตสังขะเนี่ยแหละนะคะคุณผู้ชม อืมคิดฮอดหลายแมนบ่บ่เชื่อนะ ไม่เชื่อหรอก
ดีๆเด้อ
อีหลีเด้อคิดฮอดหลายภาษานี้ใครก็รู้จักเนาะคงจะไม่ต้องไปแล้วล่ะ อีกีทาขึ้นดอลคลัง มันจือตี
รับน้ำหนักได้ป่ะเนี่ย
ได้ ได้ใช่ไหมคะคุณลุง วัดใจ <laughs> วัดใจโอ้ยตายแล้ว
วัดใจวัดใจ
ไม่กล้าบ่
ไม่เราไม่กล้าตัวเองนี่หวะ
โอ้ยคุณลุงเมื่อสักครู่บอกว่าวัดใจเลยค่ะวัดใจน้ำตาลก็จะลองวัดใจอาวัดความกล้าตัวเองนะคะ <laughs> สู้ตาย
สู้ค่ะ
ต้องประมาณนี้เลย อ่ะ อ่ะ ตากล้องมาหน่อยสิ
เป็นยังไงคะ
โหเย็นสบายเหมือนเรานั่งเปเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่งได้กี่คนเนี่ย
โหหลายคนได้นะเพราะว่าเชือกเนี่ยเราดูเชือกก็แน่นหนาพอสมควร
น่าเหรอ
อ่ะคงไม่เลอะนะเนี่ยเขาทาเชือกสีดำเนี่ยไม่ใช่ลูกไปแล้วเลอะกางเกงหมดเลยเนี่ยเนี่ย คงไม่แล้วล่ะแห้งหมดแล้ว
คงไม่หรอก
โอเค วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็ตกแต่งนะคะในส่วนของสถานที่ที่นั่งเล่นเนาะ พื้นที่มันกว้าง เวลาที่เราเดินชม ดอกไม้เดินเที่ยวเนี่ยก็เหนื่อย พอเหนื่อยก็จะต้องมีที่นั่งพัก มีที่นั่งพักให้ ถือว่า ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังรดน้ำนะเปิดน้ำรดทานตะวัน ทานตะวันนี่ก็จะอ่าปลูกเป็นชุดๆนะคะ ให้มีดอกได้ชมตลอด มีกังหันด้วย อ่า เพื่อนสาวยืนตรงกังหัน เดี๋ยวน้ำตาลจะให้ดูกังหัน นี่ไง นี่ไงกังหัน กังหันลม
ประมาณไหน
เลนไทน์ ของขวัญจากใจ ที่มอบให้เธอ จะได้อะไรเนาะ โอ้โห จะได้อะไรเนาะ เกิดเป็นผู้หญิงสิ่งที่อยากได้ก็คือดอกไม้แล้วมันจะได้ไหมเนาะ นี่เป็นสะพานนะคะ สะพานเดินชมดอกไม้ สวยงดงามจริงๆ ชอบไหมพัน
ชอบนะบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะเนี่ยถ้าตัวเองไม่มาตัวเองจะเสียดาย ตัวเองรู้หรือยังว่าเราน่ะ พาตัวเองไปแต่ที่ดีๆ ไปแล้วมีความสุข
ใช่
หันหน้ามาหน่อยวะ เดินเที่ยวยังไงไม่คุยกับเพื่อนฝูงมั่ง เอ๊ะเที่ยวเพลิน น้ำใสมากเลยอ่ะ มันยาวเกินไปไหมเนี่ย ขาสั้น สวยมากเลยเนาะ โหมาเอาน้ำดีกว่า
สวยอ่ะ
ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ หัวใจบานสะพรั่งเต็มทุ่งทานตะวันเลย
ดาวเรืองสวย
ยินดีต้อนรับนะคะ Welcome to ทุ่งทานตะวัน <laughs> สวยนะคะ สวยงดงาม สวยไหมพันตรงนี้ สวยเนาะ
สวยมากเลย
อือสวยมากเลยอ่ะ ยินดีต้อนรับ
ดอกดาวเรืองเขาสวยมาก
อู ดาวเรืองสองสีสามสีนี่ แวะเช็คอินได้ นะคะ โอ้มุมนี้ชอบไหมพัน เดี๋ยววันที่สิบสี่หาคู่มานะ มาถ่ายตรงเนี่ยรูปหัวใจเนี่ย พันดึงตัวนี้ออกหน่อย สวยอ่ะ โอ้ยหัวใจสีแดงด้วย หัวใจสีแดงหัวใจสีแดง
หัวใจเป็นคู่แต่ก็
หัวใจไร้คู่ หัวใจอ่ะมีคู่ แต่คนอ่ะไร้คู่
ก็เป็นอย่าง
โอ้ย ตาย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  จะได้ดอกไม้สัก ดอก เหมือนคนอื่นเขาบ้างไหมเนาะนี่ จะว่าไม่คิดก็คิดนะ เออ นิดนิด ตรงนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุโมงค์เนาะ อุโมงค์เดินชม ชมดอกไม้ ก็จะมีโบผูกไว้ด้านบนริบบิ้นนะคะ สีแดงสีชมพู พอลมมาแล้วปลิวสวยสวยสวยมากๆเลย นะ ถ่ายรูปไหมพาน นี่ไงมุมมุมเซลฟี่อ่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ เออก็จะมีมุมเซลฟี่เยอะมากๆเลยนะคะ ตรงอุโมงค์นี้ โหเรียกว่าถ้าใครที่ไม่ได้มาก็จะพลาดการ ได้เที่ยวสวนดอกไม้ที่ บรรยากาศดีสุดๆ เป็นมุมเซลฟี่นะคะ มุมเซลฟี่ คือในอุโมงค์ตรงเนี้ยจะมีมุมเซลฟี่เยอะมากๆเลย เห็นไหมคะ เนี่ย เพื่อนติดใจ
อย่าลืมฉัน
อย่าลืมฉันจริงเหรอ เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ เอ้ย ดอกเนี่ยเราไม่เห็นนานแล้วเนาะ
อืม
พันว่าไหม นานแล้วด้วย อ้าวเป็ดมันชะเง้อคอคอยใครวะ ฮะ เป็ดน้อย พ่อกับแม่ลูก โอ้ คอยใคร ชะเง้อชะแง อันนี้เขาเรียกนกอะไรนะพัน เนี่ย ไม่ใช่หงส์เขาเรียกนกอะไรนะ
ไม่สันทัดเรื่องนกเลยอ่ะ
เออ จริงแหละเราก็เหมือนกัน จะถ่ายรูปกับจักรยานไหมมีแต่มุมเซลฟี่เลยในอุโมงค์นี้ค่ะคุณ โอ้ อันนี้เหล็กเขาเอามาดัดเป็นจักรยานแต่ก็น่ารักนะ เป็นมุมเซลฟี่ที่น่ารักสุดๆอ่ะ
กล้าด้วย
เออ ตะกร้าอะไร ตะกร้าของขวัญใช่ไหม เด็กคนที่คุณรัก อืม
โอ้ยหัวใจเต็มสวนเลย
อืม หัวใจเต็มสวนเลยเนาะวันวาเลนไทน์นี่ไง ที่นั่งโลชิงช้า ลองนั่งดูสิ โลดูสิ
รับน้ำหนักได้ไหมเนี่ย
อ่า ได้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 
เกือบร้อยเด้อ
อ่า โลดูสิ ตอนเราเป็นเด็กอะเราวิ่งหาที่เล่นแบบนี้แหละ แต่ไม่เคยได้เล่น เรามาเล่นตอนแก่ก็ไม่สาย ยังไงก็คือยังได้เล่นน่ะ นะ อืม ไม่มีคนไกวให้นะ เราไม่ไกวให้นะ
ไปเองก็ได้แหละเนาะ
อืม เราไม่โล้ให้หรอก แบบนี้ต้องร้องเพลงอะไร <laughs> ไหนลองลองลองคิดชื่อเพลงแบบ คือเรียกว่าซึ้งๆหน่อยมาสักเพลงสิ
เราไม่เป็นเลยอ่ะ
ร้องไม่เป็นเลย อันนั้นอะไรลูกหัวใจเนาะ อ่ะ นี่ก็มุมเซลฟี่ โอ้ยอดเยี่ยมมาก
เดี๋ยววันที่สิบสี่ก็น่าจะมีดอกไม้ใส่ในตะกร้านี้นะคะ
เนาะในตะกร้าใช่ไหม
ใช่
จะมาไหมพันจะมาไหม
วันนี้น่าจะ ตั้งไว้ก่อน
เขาเรียกดอกอะไรนะแบบนี้ ดูใบน่ะคล้ายๆกับอ่า ต้นกระออมนะ ผักกระออมอ่ะ พันตัดไปก่อนนะ
คู่นะ
งานนี้ต้องมาเป็นคู่ตาย
ใช่เลย
จะลงประชาสัมพันธ์หาเนื้อคู่หรือเปล่าเนี่ย มาเที่ยวนะคะสิบสี่ สิบสี่กุมภาพันธ์
หาคู่มาด้วยนะคะ
พาแฟนมาด้วยนะคะพาแฟนมาด้วยนะคะ ถ้าไม่มีแฟนมาหาน้ำตาลแล้วกันโอเคไหม ทางเดินสะดวกสบาย รับรองนะคะว่าไม่สะดุดก้อนหินอย่างแน่นอน หญ้าแฝกบอก
จ้ะ รู้จัก
แต่ปลูกอย่างนี้ก็ดีเนาะ สีม่วง เดินไปทางนี้แหละ สีขาวกับสีม่วงอันไหนสวยกว่ากัน มันสวยคนละสวยคนละแบบเนาะอันนี้ดอกดาวกระจายเมื่อก่อนเนี่ยเยอะเดี๋ยวนี้หาดูแทบจะไม่ได้แล้ว มาเข้าทางนี้เลย ไป
เดี๋ยวกดเด้อ ไม่ชอบความสูง
อย่างนี้แหละสวย เนาะดาวกระจายซึ่งมีหลากสีมากๆเลย เป็นสีชมพู สีชมพูหรือสีม่วง สีม่วง โอ้ตายแล้วตาบอดสีอีกแล้วโอ้ตายอ่ะ อาจจะสีอะไรก็ช่างนะ แล้วชมเอาเองดูเอาเองว่ามันเป็นสีอะไร เนี่ย
สีขาวก็มี สวยอ่ะ
สวยอ่ะ
เนี่ย
เอ็นถ้ายืนก็รักกินน้ำมันสเกลือละ อายืนนอนถ่ายรูปโอ้ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เพื่อนตรงนี้แหละมุมทานตะวันเนาะสักภาพหนึ่ง มาแล้วต้องได้ภาพ สวยใช่ไหมคะ Unseen at สังขะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ก็อย่าลืมวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ที่นี่จะจัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ มีการจดทะเบียนสมรสสำหรับคู่รักด้วย ยังไงก็เชิญชวนเลยละกัน ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้ำตาลอินเตอร์ Channel ด้วย Unseen at สังขะวันนี้ นะคะ น้ำตาลต้องกลับบ้านแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ